ฉันผิดเอง ที่ดูดีมากไป ฉันผิดเอง ที่หล่อเกินห้ามใจ ฉันรู้ดี
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณทำนาตากแดดทั้งวัน
Only.
เฮ้ยโอเคมาก เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ แค่งดใช้ภาชนะที่ใช้แล้วทิ้ง คุณก็สามารถช่วยลดปริมาณขยะที่มากขึ้นทุกวันได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักโลกกับพวกเราสิคะ ในโครงการ PIM No Impact Week ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ มาช่วยกันนะคะ โลกดูดี คุณก็ดูดี